คนเล่นหนุ่มก้อนค่ะคนเล่นค่ะอ้วอะไรไม่พออ่ะเอาใครเป็นเจ้ายน่อยค้ำเขาเออไม่เลยไม่พออก็เลยจ้ายอยคำเนี่ยเอาคาแทนมัดทกคนเล่นจกค้าอ๋ออาุกสัวันไหนกลากลาเคยความมวลชื่อมอก็บ้านรัวเป็นมดทางเอ๊ะาอะไรมาขายถึงเงเนี่ยมาดูเออ แต่ไหนเนี่ยหายกคืนเพามันมันกาคามันเป็นมาสตามันหนอแม่ตังมันี่แหละส่งแหงข้าวอ้าูยังว่าส่งเหี้ยเอาะผอาบังเอาซื้อก็เลยก็มีเออมันกเมีมหรอหาบังฮาบังเอเลี้ยงลูกมาเอยู่เออมันบ่อันอันเตเน่ยขาหูอันบ่ไปลยู่มาดวยเ่ยมาดวยกันด้น้องนํหนเอามาด้ยกันด้วยกันเลย เออความเน่ทำไมสตาร์ในใน่ทำไมสตาร์เนาะอันเด็นเน่เหรอโอเคเอาอันเด็กอันเด็กวันอันเอาซื้อมาเน่เสียปากหวันก็ได้เน่เป็นความค้าเน่ก็ฮาปากฮาปากเลยเนี่ยมันเหมือนกันค้าเน่อันนี้เสียงมันเด้งหามันกอนเหมือนเมตังมันทักเอออะไรได้ฮะผู้หลักก็่ะเขาเลยซื้อซื้อฮาปากมันถูกละอันเน่อันนู้ยังไน

จุดเขาจุดมงเาดีงดวเนะจุความพัยข้านอกเหรอเนา่้จุวยเนี่ยคนไเนี่ยเขาขาดเิสัยความควใจในนานเล็กขานอกเล็กๆลงรอฮพ้นอะไนะพืนวทางดีทางีกันั้งบ้าทีเลยมหาบุรีเมือแล้วก็นอะไรก็ได้น่ะ